ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับช่อง Mommy Tee News นะคะวันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารให้ทุกท่านฟังเหมือนเดิมเลยสำหรับคลิปนี้เราอยู่ที่การเยียวยาเราชนะนะคะค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้เราชนะนะต้องรีบนะคะเพราะว่าเขาจะขอทบทวนสิทธิ์รอบ2เนี่ยใกล้หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวจะหมดวันไหนเนื้อหาข่าวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะโดยความคืบหน้าโครงการเราชนะนะคะกรณีประชาชนในกลุ่มผู้มีแอปพลิเคชันเป๋าตังและกลุ่มที่ลงทะเบียนทางเว็บไซต์เราชนะ .com นะคะที่ตรวจสอบสถานะแล้วพบว่าไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติสามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์ผู้ไม่ผ่านเกณฑ์รายได้พึงประเมินให้ยื่นแบบภาษีปี 63 ทางออนไลน์นะคะภายใน 7 วันนะคะนับถัดจากวันที่ทบทวนสิทธิ์นะแต่ไม่เกินวันที่ 8 มีนาคม 64 ประกาศผล 19 มีนาคม 64 โดยเงินเข้าแอปเป๋าตังในวันที่ 25 มีนาคมนะคะโดยการตรวจสอบสิทธิ์เราชนะนะคะก็ให้เข้าไปที่เว็บไซต์เราชนะเลยนะคะเพื่อตรวจสอบสิทธิ์ว่าเราได้ไหมและให้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์เราชนะนะคะโดยกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนเพื่อใช้ในการขอทบทวนสิทธิ์ต้องยินยอมและรับทราบว่าผลการพิจารณาของกระทรวงการคลังในกระบวนการทบทวนสิทธิ์ถือเป็นที่สุดแล้วนะคะค่ะโดยรอบสุดท้ายของการขอทบทวนสิทธิ์เราชนะรอบ2นะคะจะเริ่มวันที่ 22 กุมภาพันธ์ถึง 8 มีนาคม 64 กรณีไม่ผ่านเกณฑ์รายได้พึงประเมินปี 62 นะคะให้ยื่นแบบภาษีปี 63 ผ่านออนไลน์เลยนะคะภายใน 7 วันหลังจากวันที่ทบทวนสิทธิ์แต่ไม่เกิน 8 มีนาคม 64 นะคะโดย 19 มีนาคม 64 เขาจะประกาศผลและ 25 มีนาคม 64 เงินจะเข้าแอปเป๋าตังนะคะโดยขั้นตอนการทบทวนสิทธิ์นะคะก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์เราชนะนะคะแล้วก็เลือกเมนูทบทวนสิทธิ์ปุ่มสีเหลืองค่ะกรอกรายละเอียดให้ถูกต้องนะคะทั้งหมายเลขบัตรประชาชนชื่อนามสกุลวันเดือนปีนะคะหลังจากนั้นก็กรอกรายละเอียดครบถ้วนให้กดที่เมนูทบทวนสิทธิ์แล้วก็รอตรวจสอบสิทธิ์เราชนะนะคะว่าผ่านการทบทวนสิทธิ์เราชนะหรือไม่นะคะโดยผู้ขอทบทวนสิทธิ์รอบ2ครั้งนี้สามารถดูผลได้ตั้งแต่วันที่ 19 มีนาคมขึ้นไปนะคะซึ่งในกรณีที่จะขอทบทวนเนี่ยเมื่อกดขอทบทวนแล้วก็อย่าลืมที่จะไปยื่นเสียภาษีนะคะเราต้องไปยื่นเสียภาษีใหม่ก่อนเพื่อเขาจะได้ดูข้อมูลอัปเดตของเรานะคะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ